จะเป็นยังไงถ้าความยากขึ้นอยู่กับสีผิวของชีวิตจริงใน Minecraft คำเตือนคลิปนี้ไม่ได้เหยียดเชื้อชาติไม่ได้เหยียดสีผิวแล้วก็ไม่ได้เหยียดอะไรทั้งนั้นสร้างเพื่อความสนุกเท่านั้นก็อย่าลืมปล้นจักรยานมาก่อนรับชมโอเคเรามาเลือกความยากก่อนดีกว่าความยากระดับง่ายสุดความยากระดับคนขาวหรือว่าฝรั่งเฮ้ยผมมาสิงร่างใครวะเนี่ยแล้วผมเป็นคนขาวจริงด้วยดูสิขาวจั๊วเลยโอ้ข้างนอกคึกคักแฮะคนเดินกันเต็มเลยเมืองน่าจะใหญ่ใช้ได้นะเนี่ย
ทิมมี่โรงเรียนจะเลิกแล้วรีบลงมากินข้าวเร็ว
เฮ้ยนั่นเสียงใครวะนะผมชื่อว่าทิมมี่แล้วเนี่ยมาแล้วครับโอ้โยอาหารเต็มเลยมีแซนด์วิชแล้วก็พายด้วยอาหารนี่โคตรฝรั่งเลยบอกตรงเลยนี่ใครวะเนี่ย
ใครวะเนี่ยไรนี่พ่อไงฟังนะทิมมี่เจ้าต้องจริงจังกับชีวิตมากกว่านี้แล้วตั้งใจเรียนแล้วก็ทำใจให้ดีกว่านี้ซะแล้วเลิกเกเรได้แล้วถ้าเพื่อนที่โรงเรียนคนไหนไม่ดีนะก็เลิกคบไปสักทีเข้าใจไหมโอ้แกจะอายุ18แล้วปีหน้านั่นก็แปลว่าแกต้องถูกไล่จากบ้านนี้หลังจากที่แกอายุ18รีบกินข้าวแล้วรีบไปเรียนซะ
เอ้ยเชื่อแล้วว่าบ้านนี้ฝรั่งจริงอายุ18ออกจากบ้านด้วยเหรอเนี่ยไม่เหมือนใครบางคนเลยนะ20ยังอยู่กับพ่อกับแม่อยู่เลยใครวะนั่นแต่ตอนนี้เราก็รู้เลยฮะว่าทิมมี่มันโคตรเด็กเฮงซวยเลยไปโรงเรียนก่อนนะครับเดี๋ยวกลับมาอาจจะกลับมามั้งโอ้นี่กระเป๋านี่let's go เว้ยโอ้ เมืองนี้ก็เจริญใช้ได้นะเนี่ยตึกอะไรเต็มไปหมดเลยปั่นจักรยานไปโรงเรียนดีกว่า
แค่ถอดจักรยานนะทิมมี่
เอาเฮ้ยกลับมาก่อนวันอะไรวะเนี่ยแล้วจะไปโรงเรียนยังไงเนี่ยเดินไปก็ได้ไม่เป็นไรหรอกมั้งเฮ้ยสายเลยฮะโอ้ยเริ่มเรียนกันแล้วเหรอเนี่ย
ทิมมี่นายรู้ไหมว่าทำไมใส่เขาจะแพงประเภทน่ะ
ก็ฉันโดนขโมยจักรยานเนี่ยเลยมาสายเนี่ยโถเฮ้ยนั่งตรงนี้แล้วกันนั่งหน้าที่เหลือพอดีเลย
โอ้แต่แค่ทิมมี่วันนี้นายนั่งหน้าด้วยปกตินายเป็นเด็กหลังห้องไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยที่มีเป็นเด็กหลังห้องแล้วเนี่ยโอเคไปนั่งหลังดีกว่าเฮ้ยกวกไปนั่งหน้าดิ
เรียกแค่ว่าตัวนะไม่ค่อยจะเป็นใครนะทิมมี่ระวังความเที่ยวด้วย
พ่อนายเหรอนายรู้เปล่าว่าพ่อนาย นายรู้เปล่าว่าพ่อนายแอบไปนอนกับพ่อโรเบิร์ตมา แต่คำมันแปลกๆแฮะช่างมันแล้วกันเอาไปไปนั่งหน้าได้แล้ว
ทิมมี่ใจเลย
แค่นี้ก็จบเรื่องได้โตนั่งสักที
เอาล่ะได้กันครบสักทีเราจะได้มาเริ่มเรียนกันวิชาคณิตศาสตร์ครูธนวัฒน์ใครก็ชอบและนี่คือโจทย์ของวันนี้
โจทย์อะไรวะเนี่ยมองไม่เห็นเลย
30 บวก 17ได้เท่ากับเท่าไหร่มีใครจะตอบหรือเปล่า
เดี๋ยวผมตอบเองครับอาจารย์
ไม่จริงปะเนี่ย
มองอะไรกันเนี่ย
ครูภูมิใจตัวแกมากทิมมี่สอนที่นี่มา10 ปีเพิ่งเองจะตอบครั้งแรกนะเนี่ยแล้วคำตอบคืออะไรล่ะ
คำตอบก็คือ47
47คำตอบที่ถูกต้องแต่ได้ไงวะเนี่ยทิมมี่แล้วเมื่อกี้ทิมมี่ก็ตอบคำตอบให้เราไปแล้วนักเรียนรู้หรือเปล่าว่าอะไรมาตอบ47คือ
เอ้ยโยขอตัวไปเข้าห้องน้ำดีกว่า
ถ้าทำอย่างนี้ผมจะหาเจอหันหลังได้
น่านี่มันโรงเรียนอะไรวะเนี่ย
อย่าทำได้โลกนะ
เอ้ยนี่มันโรงอาหารนี่หว่าคนโคตรเยอะเลยเอ๊ะแต่เริ่มหิวแล้วฮะ
โอ้ยทิมมี่มาแล้วว่าไปหยิบข้าวมานั่งเรือตัวดีเว้ย
มีอะไรกินบ้างนะลองต่อคิวไปก่อนแล้วกัน นอกจากซุปป่วยๆจืดๆก็ไม่มีอะไรให้กินแล้วเหรอวะเนี่ยเอ้ยมาแล้วมาแล้วหวัดดีเป็นไงบ้างล่ะพวกนายชื่ออะไรกันบ้างเนี่ย
เอาจริงดิเรียนด้วยกันมา10 ปีไม่เรียนชื่อแล้วเนี่ยเอาหน่าก็เรียนเป็นทิมมี่เด็กไม่ได้ตัวไม่เข้าคณิตศาสตร์ที่โคตรเก่งนะทิมมี่
ก็นิดหน่อยแอบไปเรียนมานิดหน่อย
แต่นายรู้มีสัญญาไว้หรือเปล่าว่านายให้ตั้งใจเรียนก็ต้องโดนลงโทษจำได้ไหมสัญญาว่า5 ปีที่แล้วเนี่ยทำไมเพิ่งกลับบ้านไปเอาไอ้นี่มาไอ้กวาดองไป2 ล้านปีที่แล้วดูสิมันกลายเป็นน้ำหมดแล้วนายต้องกินนะทิมมี่นายเป็นลูกผู้ชายหรือเปล่าเป็นลูกผู้ชายหรือเปล่าเดี๋ยว
เฮ้ยของนั้นฉันไม่กินหรอกไอ้บ้าเอ้ยถ้ากินไปแล้วตายจะเป็นยังไงเนี่ยไม่กินโว้ย
จริงก็กินดิ โธ่ทิมมี่ผิดหวังอ่ะนี่แหละว่าลูกผู้ชายตัวจริงถ้าผิดสัญญาไม่เห็นว่าเราเป็นเพื่อนกันเลยตายแล้วผิดหวังอ่ะทิมมี่
เอาเฮ้ยเดี๋ยวก่อน โหยโง่เอ้ยชีวิตมันง่ายแปลกๆแฮะหาเรื่องทำให้มันยากดีกว่าโย่ตรงนี้มีร้านอะไรก็ไม่รู้ด้วยแฮะแต่ในกระเป๋าทิมมี่มันมีอะไรบ้างวะเนี่ย Oh my god เป็นเด็กประเภทไหนวะเนี่ยทิมมี่เอาต้นนี้ไปแล้วกันน่าจะคล่องมือหน่อยโย่ร้านนี้ไม่เลวแฮะน่าจะรวยใช้ได้นะเนี่ยฮัลโหลไอ้ห่วยนี่คือการปล้นเอาตังค์มาให้หมดเลย
โอ้ทิมมี่ฝึกมาเป็นโจรเหรอน่ารักจังเลยนะเนี่ยเพิ่งเลิกเรียนมาเหรอ
เอาเหรอรีบกดตังค์มาได้แล้วเอาหมดร้านเลยนะโอ้โหโว้รวยแล้วเว้ย
ไอ้ทำไมนะทิมมี่ว่าชีวิตข้าได้เหตุไว้ในที่ตำรวจเลยรับแจ้งการปล้นร้านแถวนี้ไม่ไหนละคนร้ายแกใช่ไหมแกโดนที่หัวโตเนี่ยยังกันโดนใส่คนร้าย ไม่เห็นที่ด้วยเด็กม.ปลายนั่นมันถือปืนอยู่โอ้ขอโทษที่นะทิมมี่ทำไมถือเรื่องแบบนี้เพื่อความปลอดภัยของประชาชนพวกเราตำรวจจะดูแลเรื่องนี้เองกลับบ้านได้แล้วทิมมี่
ชีวิตมันจะง่ายเกินไปหรือเปล่าวะเนี่ยความยากระดับที่2ความยากระดับชาวจูสเดี๋ยวคลิปมันติดเหลืองอะพูดว่าจูสสักกัน ผมมาเกิดที่ไหนวะเนี่ยแล้วผมเป็นชาวจูสจริงด้วยแฮะแค่ดูหน้าก็รู้แล้วแต่หิวชะมัดเลยแฮะบ้านมีอะไรกินบ้างวะเนี่ยโอ้ my god มีดินห่วยๆอันนึงแล้วก็นี่อะไรวะเนี่ยคำสั่งเสียของพ่อเอาไปแค่ดินแล้วกันคำสั่งเสียอะไรไร้สาระแต่หิวจังเลยแฮะออกไปหาอะไรกินดีกว่าโอ้ my god เมืองอะไรวะเนี่ยคนโคตรเยอะโอ้นั่นไงร้านขายข้าวฮัลโหลเฮียผมขอขนมปังหน่อยได้เปล่า
มีตังค์หรือเปล่าแต่ถ้ามีตังค์ก็เอาไปเลย
ตังเหรอตังคนกันเองไม่เป็นไรหรอกหน้าตังอะไรเหรอ
ใครก็ได้จับตัวมันทีเลย
เฮ้ยเมืองอะไรวะเนี่ยไม่มีตังค์ก็กินข้าวไม่ได้เหรอเนี่ย ฮัลโหลเฮียขอขนมปังหน่อยเอากี่ชิ้นก็ได้เอาไปเลยจะว่าไปเมืองนี้มันก็เจ๋งดีแฮะ
ไปเลยต้องจัดการนั่นนายถืออะไรในมือ
ก็ถือดินยังไงเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
ว่าช่างมันต่างประเทศขอดูสัญญาถือหน่อยได้ไหมเห็นเขาว่ามันนี่มันจะของมีค่าราคาแพง เทียนมันดูท่อเด็กมัธยมอันนี้แล้วนะเฮ้ยเขียววะเนี่ยฉันขอซื้อยาปนีนี่ได้ไหมให้ราคาดีแน่นอน
ดินเนี่ยนะอัญมณีเอาเท่าไหร่ก็ได้อะแล้วแต่เฮียจะให้เลย โอ้โว้โว้โว้โอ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 ้
ขอบคุณมากนะพ่อหนุ่มไม่ได้ขายได้กำไรแน่นอนลาก่อนละ
ไอหมอนี่มันเอาจริงหรือเปล่าวะเนี่ยแต่เบื่อจังเลยฮะหาอะไรทำดีกว่ามั้งเนี่ยอู้ดอกไม้สวยแฮะขอแล้วกัน
เราไปโทษคนนึงเว้ย ขอซื้อต่อได้เปล่า
ได้เงินมาเพียบเลยแฮะมากินที่นี่ดีกว่าร้านหรูระดับ 5,000 ดาวโอ้ร้านนี้สปอนเซอร์โดย VisperHost ด้วยโคตรเจ๋งเฮ้ยชีวิตต้องแบบนี้สิ นี่มันอะไรวะเนี่ยโทษทีนะฉันกินนายไม่ได้หรอก
ค่าอาหารทั้งหมด3,248,559คุณลูกค้าต้องการจ่ายเลยหรือเปล่าและถ้าไม่มีจ่ายก็ต้องผ่อนตลอดชีวิตเอาหรือเปล่า
จ่ายค่าอาหารเหรอ <laughs> จะตลกเลยดีกว่า จะขอซื้อทั้งร้านนี่เลย ชีวิตจะง่ายไปแล้วมั้งเนี่ยไหนบอกว่ายากกว่าคนขาวไง น่าเอ้ย มีนักวาดชาวออสเซียนมาเยี่ยมเมืองแฮะ แล้วคนหายไปไหนหมดวะเนี่ย ประชากรหายไปเยอะใช้ได้อยู่ น่าจะแค่ไปเที่ยวกันเหรอมั้ง ความยากระดับที่ 3 ความยากสูงสุด ความยากระดับคนดำ เอยโย what's up G เหมือนผมจะเป็นวัยรุ่นผิวสีอายุ 20 ต้นๆแฮะ นี่มันแต่งห้องอะไรวะเนี่ย แล้วใครมาเคาะประตูแต่เช้าเลยวันนี้มาแล้วครับ เอ้ยมีธุระอะไรครับเนี่ย
แกไม่ให้กฎหมายมาใช่ไหม
ก็ไม่นะ ผมเป็นคนดี
เชื่อแม่ว่าคนแบบพวกแกเดี๋ยวฉันฟังดูหน่อยได้ไงเลยทางไปซะ
เอ้ยเอ้ยนี่มันพื้นที่ส่วนตัวผมนะเฮ้ย
ถึงเวลาเสือคนร้ายมีปืนคนร้ายมีปืนคนร้ายหลบไปแล้ว
Oh my god man ดีนะกดเริ่มใหม่ได้ มาอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย เชิญตรวจห้องตามสบายเลยครับ
เฮ้ยตรงนี้มันมีวะเฮ้ยตรงนี้ก็ไม่มีเฮ้ยอะไรวะก็ฉันตรวจดูห้องแกแล้วไม่มีอะไรน่าสงสัยวันนี้แกโชคดีไปนะ
โอ้คุยแค่นี้ก็ได้เลยแฮะ เอ๊ะอะไรวะเนี่ยOh my god แต่เดี๋ยวก่อนนะ ขอให้เป็นวันที่ดีครับ <laughs> ตำรวจโง่เฮ้ย ไว้เจอกันใหม่นะครับ เฮ้ยเท่านี้ก็ปลอดภัยแล้วแฮะ
ว่าไงท่านเด็ก
อ๋อ come on man จะกว่าจะหลุดมาได้ เอ้ยนั่นมันทิมมี่นี่ฉันขอจักรยานนายนะทิมมี่
อะไรวะกันจะแกเนี่ย
ไปแล้วเว้ย จะว่าไปผมยังไม่รู้ชื่อตัวเองเลยแฮะบัตรประชาชนก็ไม่มีแล้วต้องไปถามที่ไหนวะเนี่ยมาถามที่นี่แล้วกันไม่มีทางเลือกแล้วอะไรวะเนี่ยโรงพักแห่ง Villager เพื่อความปลอดภัยของประชาชนเรายินดีปกป้องไม่มีการแบ่งแยกเราช่วยทุกคนแต่ข้างล่างติ๊กถูกกับกากบาทนี่คืออะไรวะเนี่ยมีเรื่องให้ช่วยหน่อยครับ
ไปต่อคิวเลยตัวไง
ไหนวะคิวไม่เห็นมีคิวเลย
อะไรวะพูดเหมือนฟังเลยเขาบอกว่าไปต่อคิวไงไม่เข้าใจได้ไงวะ
อ๋อ
เราได้ครับมีอะไรช่วยหรือเปล่า
เอ้ย เอ้ย
ขอบคุณครับ
เอ้ยถึงคิวสักทีมีเรื่องให้ช่วยหน่อยครับ
เขาบอกว่าไปต่อคิวไงไม่ฟังหรือไงวะ
และไหนละคิวก็ไปแล้วนี่
หันหลังไม่ได้ตาบอดได้ไง
อ๋อ ฮะ Oh my god เอาจริงหรือเปล่าวะเนี่ย คิวเริ่มหมดแล้วฮะออกไปสูดอากาศหน่อยดีกว่า Oh my god นี่มันมืดแล้วเหรอวะเนี่ยสดชื่นขึ้นเยอะเลยแฮะกลับไปต่อ เฮ้ยคิวสุดท้ายสักทีมีเรื่องให้ช่วยหน่อยครับ
ไปต่อคิวฟังไม่ได้เรื่องไงวะมาดูฟ้าลังแชมป์ด้วยมีคนรับปืนคนร้ายมีอาวุธด้วยคนร้ายมีอาวุธด้วยช่วยด้วย
เอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ย เอ้ย นี่มันอะไรกันวะเนี่ยพอดีผมมาถามชื่อครับผม
อ้าวมาถามชื่อนายเหรอเดี๋ยวข้อเอกสารแป๊บนึงนะ นายชื่อว่าจามาล
เฮ้ยผมชื่อจามาลฮะชื่อโคตรเท่เลย
เดี๋ยวก่อนนะนายถามชื่อแล้วมาเปลี่ยนชื่อใช่ไหมจะเรียกภาษีใช่ไหมฮัลโหลฮัลโหลไปคนละภาษาดูขอเรื่องแสนด่วนเลยขอเรื่องด้วยขอมาชนะช่วยด้วย
เอ้ย เอ้ยไม่ไม่ ไม่เอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ย อ๋อ come on man สรุปแล้วผมชื่อจามาลแฮะ oh my god แต่ไม่รู้ชื่อตัวเองเหนื่อยแทบตายไปหาอะไรกินหน่อยดีกว่าโอ้นี่มาร้านพิซซ่านี่หว่าขอพิซซ่าถาดหนึ่งครับ
ไม่ขายไง
ฮะทำไมอ่ะแล้วจะกินอะไรได้เนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันให้ลองไปกินร้านอื่นไหมหรือจะเอาอะไรก็ได้
งั้นเอาอะไรก็ได้เสิร์ฟมาเลย เฮ้ยอาหารมาแล้วฮะมีอะไรบ้างวะเนี่ยเอ้าเออเออเออโอ้
ขอให้กินให้อร่อยแล้วกันอุตส่าห์ไปซื้อมาเสียเวลา
ของพวกนี้มันคืออะไรวะเนี่ยน่องไก่ไก่ KCF แบบ bucket แล้วก็คูเอตว้าจะว่าไปมันก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ยเหมือนเกิดมาเพื่อสิ่งนี้เลย
ถ้าได้โอกาสได้ไหมลูก
เอาไปเลย10 emerald ฝากทอนด้วยแล้วกัน
ไอ้โอเคไปนะโอเคไปนะแล้วก็ดู
แล้วมาทำอะไรกันวะน่ะเอ้ยอ๋อจะไปทอนตังเหรอ
ตัวแต่เป็นมะโลไงที่ฉันหน่วยจากตัวใช่ไหมคนตำรวจที่คนตำรวจ
ฮะเอ้ย
ยกมือขึ้นสามชีวิตนะทำให้โจรชักดาบ
เอ้ย อู้ตรงนี้มีร้านค้าด้วยแฮะแวะไปเที่ยวหน่อยดีกว่าเอ้ยโดนัทน่ากินนะ เสียงอะไรวะน่ะเอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้ปล้นกันอย่างนี้เลยเหรอวะเนี่ยเฮ้ยตำรวจมาแล้วแฮะ
เราจะขยับน้อยรับแค่ไม่เหตุผลแถวนี้แล้วคนร้ายอยู่ไหนอ่ะคนร้ายเหตุการณ์ใช่ไหม
ฮะไม่เห็นแล้วว่าเด็กนี่มันถือปืนอยู่เนี่ยโอ้ยบ้าเอ้ย
ไอ้เด็กใหม่อย่าว่าจะไอ้พวกแวนนี่เปล่าแต่ว่านี่ข้าคนในตอนนี้มา2 ปีแล้วมีแรงคนเดียวไม่ได้ไหวหรอกลองคิดดูนะคะเช่นคนพวกเรารอดแน่
เดี๋ยวก่อนนะ น่า น่า นายขุดไปเลยเพื่อนฉันไม่เอาด้วยหรอก
ไอ้เด็กใหม่เด็กใหม่ที่ตั้งจะถกปากฟังเรื่องฟังนะฟังลงมาดีๆนะเด็กใหม่ไม่ถกปืนกระบอกนี่แหละแต่ของแกใช่ไหมเจ้ารับมาซะดีๆวันนี้ครับพอดีที่เกิดเหตุมันเป็นลูกซองครับไม่ใช่ปืนพกปืนลูกซองกระบอกนี่แหละเป็นของนายจะไม่ยอมรับนะ
ก็บอกว่าไม่ได้ทำไง
ไม่ให้ตุกบ้าแหละมันไม่ขังเลยพวกปัญญาอ่อนนั่นเลย
เฮ้ยสวัสดีเพื่อนสุดท้ายก็มาจบกับไอ้พวกนี้เหรอวะเนี่ยโคตรเฮงซวยเลยความยากระดับพิเศษความยากระดับคนไทย จะไม่เช้าที่สดใสแล้วเนี่ยฮะ
ให้น้องมาหาป้าเลย
ว่าไงครับป้า
หนูรู้เปล่านะว่าลูกป้าทำด็อกเตอร์เงินเดือนเดือนละ2-3 แสนแล้วนะไม่เหมือนหนูหรอกวันวันนั่งเล่นเกมเราเลยหรือเปล่าผู้ช่วยศาสตราจารย์นั่นแน่1 เดือนล้าน
ครับผม
ลูกป้าเขาเพิ่งแต่งงานตอนนี้กำลังมีลูกแล้วเนี่ยจะมีหลานแล้วเนี่ย
ผมก็มีเหมือนกันนะลูกเนี่ย
มีลูกแล้วเหรอไม่เห็นบอกป้าหัวป้าบ้างเลยไหนนะลูกไหนล่ะ
ลูกซอง